เบรกยิ่งไม่อยู่มีแต่เบรกหน้านะเนี่ย ใครว่ามันไม่แรงเนี่ยโอ้โหใครว่ามันไม่แรงเนี่ยแรงอยู่ดิ
ฮะ แรงแรงอยู่แล้วรถ
ผมทำไปแล้ว
แบตหมด น้ำมันหมดหรือเปล่า
ไหนอ่ะ ผมทำไปแล้ว
โอ้ มาเก็บผัก มันลุมมันตุ้มครับ
หา
ลุงกร
แต่ดอก
ดอกอร่อย ครับ เออดูไม่ค่อยไม่ค่อยเหมือนเมื่อก่อนแล้วเนี่ยมันโดนยอดไปหมดแล้วเนี่ย
กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องที่รักกันทุกคนกันด้วยผมทนนี่ วันนี้มาเก็บผักมาลุมมาไปลวก
คนเล่นยอดไปแล้วพี่อุ๊ด
ต้มน้ำจิ้มสักหน่อยนึง
มีคนเล่นยอดไปแล้ว
แต่มันมีดอกอยู่นะลุงกร
เอาดอกเรากินได้ใช่ไหม
อ้าวเมื่อวานนั้นเราเขาก็เก็บดอกไปนะ
เหรอ
ใช่ มาดูก่อนไหมล่ะ
เอาเอามีดใหญ่ๆมาตัดต้นใหญ่เลยดีกว่าไหม
ลุงกรมาดูก่อนเร็ว
ไม่ได้แล้วผมเฝ้าลองนี้นะ โทรมาหาตำลึงก่อนเปล่า
ที่ไหน
เดี๋ยวมารับนะ เนี่ยข้างห้องอ่ะข้างบ้านให้
โอเค
เออมารับเดี๋ยวมารับรอด้วย
ครับ ลุงกรไปเก็บตำลึงครับผมทวน ผมจะเก็บผักไปลวกจิ้มลุงกรน่าจะเก็บตำลึงไป เห็นน่าจะเอาไปทอด ไปทอดกับไข่ มันดูยอด โอ้ทุกคนมันสูงแล้วนะ มันแก่แล้วนะ โอ้มีคนมาเก็บก่อนแล้ว เรามาช้า โอ้นี่ดอก มาช้ากว่าคนอื่นเขาอีกแล้วดู ป่าอันตราย เราต้องเดินดีๆผมทุกคน อืม มาช้ากว่าคนอื่นเขา แต่พอ ลวกต้มไหม เนี่ยดูเขาเก็บไปตรง ไม่ค่อยมีเลย คน พอจะได้กิน มะเร็ง อืมตรงนี้เขาเอาไม้มาทิ้งเยอะมากเลย แต่ก่อนต้นมันโล่งมากทุกคนไม้เต็ม อืมจะพอได้ต้ม ขึ้นพริกไหมอ๋อหมดแล้ว เหลืองมาตุ้ม ดอก เก็บดอก ยอด เอายอดอ่อนๆเท่าที่ได้ ชึบ ไปก่อนทุกคนเดี๋ยวเราไปคัด อันไหนไม่เอา ผมกลัวมันจะลงพลื้ไป สู้เลยนะ อืมอันหนึ่ง มันเก็บตรงนั้นไปเจอแต่เก เจอแต่ลูกเกๆ โอ้ทุกคนมันอยู่สูงมากเลย สูงเกิน โหอันนั้นเบลอเลยแก่แล้วทุกคน แก่แล้วกิน มันแข็ง พอแล้วล่ะ ได้ยัง
เก้า
ดอกมันกำลังจะบานแล้วกินได้ไหม
ฮะ
ดอกมันกำลังจะบานแล้วกินได้ปะ
โอ้กินได้หมดเลยต้นยังกินได้เลยมะรุม นี่แค่นี้พอแล้วเนี่ย
ไหน
ไข่สองสามใบจบเลย
โอ้โหสุดยอดเลย
เนี่ยยอดล้วนๆนะครับนิ่มๆนี่
ไหน
ดูดิไม่ถึงคืบเลยยอดมัน
ลุงก้อนลุงก้อนไม่ลองเอาดอกมันไปใส่หน่อยกับไข่อร่อยเลยอ่ะ
เออก็ท่าเว้ย
เดี๋ยวแบ่งให้
เออไปยังอ่ะใส่ดอกไปเลยนะ
มันมันลุงก้อน
เออใส่ดอกไปแล้วทอดก็ท่าไม่ปีนขึ้นไปล่ะ
ลุงก้อนผมปีนไม่ได้มาถือกล้อง
ปีนอยู่ยอดสูงๆน่ะยอดสูง
มาถือกล้องให้หน่อยได้ไหม
ยอดสูงมาหักเลย
เดี๋ยวผมจะเก็บให้ด้วยแบ่งกัน
ขึ้นเหยียบปุ๊บเนี่ยได้เลยข้างบนนั่นน่ะ ถ้าเหยียบแล้วอ่ะ จะตกหรือเปล่า
ถือกล้องให้หน่อยครับ
จะตกหรือเปล่าวันเนี้ยโอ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 ้ยถือไปทางไหนอ่ะ
เละ
พี่โออยู่นู้นใช่ไหมอืม ขึ้นไปเลยนะเหยียบอยู่ขยักหนึ่งน่ะ
โหคนมีใบอ่อนเลย
ได้ยอดนู้นเลยเนี่ย เดี๋ยวขอขอเอาขาขึ้นก่อน เดี๋ยวงูเหลือมกิน
<laughs> วางไว้ตรงไหนก่อน
ไม่ต้องวางแล้ว อืมเอา เอาแค่ยอดก็พอดินั่นนะเหยียบไปตรงขยักขยักหนึ่งอ่ะ ครับ อ๋อไม่ทันแล้ว พี่อุ๊ดหักลงมาแล้ว เนี่ยนะเหยียบอันนั้นมาอันหนึ่งเลยได้เลยไหนมันจะหักใส่คนก่อนนะคนไม่ขึ้นเหยียบก่อนขึ้นไปเหยียบก่อน
เยี่ยมเลย
เนี่ยเนี่ยเหยียบขยักหนึ่งอ่ะ ขยักที่ข้างขวาจะถึงนั่นน่ะ โยนมาตรงนี้ นี่แหละอยู่นี่แหละ นั่นน่ะกิ่งใหญ่ๆที่ขึ้นเลยนะหักลงมาเลย ข้างขวามือนั่นน่ะกิ่งใหญ่ๆน่ะเอามาเลย เออเกะหักกิ่งเดียวนะพี่อุ๊ด
นี่เหรอ
เออนั่นแหละนั่นละหักมาเลยนั่นละพอเลยแล้วลงมาเลยแค่นั้นพอแล้ว
คนมาเก็บที่หลังเขาจะว่าเราปะเนี่ย
ฮะ อ้าวแล้วเรามาเก็บทีหลังเขาเขาหักไปเขายังไม่ว่าเรายังไม่ว่าเขาเลย
โอเค
เออ ผมไปก่อนนะผมลงไปข้างล่างก่อนนะเดี๋ยวคุณคุณคุณก็เดินมาโอ้ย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  อ้าว ไฟหาย
โอเคไป ต้นบอกจัดหนักจัดเต็ม
เราจะกินกันเราจะขนกินกันอย่างนี้เลย
โอเคผมทวน เรียบร้อยช่างนิวก็มา
เอามาให้แม่เอาแม่ให้มา
วันนี้เก็บมาลุมครับผมทุกคน ฝากกดไลค์กดแชร์กดตามผมกันด้วยผมทวน
ผมไม่ได้หัก หลักฐานก็มีอยู่ กล้องไม่มีอยู่คนเดียวที่ทางหัก
ไปเลยครับ
ไอ้กล้องมีอยู่คนเดียวที่หัก โดนไปทอดแล้วนะ
มังกรเอา นี่ทุกคนดูบึ้มๆเลยผมมังกรจะเอาทอดไข่อ่ะยกให้
เราจะแก่ยังไงอ่ะ คุณยกให้ผมอย่างนี้ผมจะแก่ยังไงได้อ่ะ
เอาก็นี่เด็ดใบออก
อุ้ยโทษโทษคุณแกะให้ผมหน่อย
เรากินดอกมันใช่ไหม
แกะให้ผมหน่อยดิ
ได้หมด
มังกร
คุณจะรู้ไหมล่ะ
โอเคแกให้ผมหรือผมแกให้ก็ได้ครับป๋า
เอ้ยผมไม่รู้จริงๆ
แล้วหมูแต่ที่สำเร็จแล้วคือว่าต้มแล้วเรียบร้อยใส่จาน
จริง เมื่อกี้แกยังบอกกันเลยว่าเดี๋ยวเราไปแบ่งกัน
ก็จะเอาดอกยังไงล่ะนี้เหรอ
ก็นี่เอามืออ่ะมือมือเด็ดแล้วก็ใส่ถ้วย
เออนั่นแหละ
นั่นเลย
อ๋อ
อันนี้นี่ใบมันนี่เดียว
มังกรแกล้งหลอกเด็กอยู่แล้วมังกร
แล้วก็ทำไปตลอดนะ
เด็กก็ยิ่ง
แก่วันนี้แหละ
ไม่รู้เรื่องด้วย ตายเลยโดนหลอกตายเลย
พอแล้วครับพอแล้วพอแล้ว ไข่สามใบเดี๋ยวจะไม่พอกิน
มันจะมันจะมันสิหยาหยาได้ลุงก่อน
อันนี้ดอกสโหน่นะเนี่ย
จะใส่หลายมัน
พอแล้ว
พอไหม
ใส่หลายมันหยา
เทียบเลยเนี่ยดูดิเนี่ยมันยังไม่ต้องใส่ได้นั่นแหละ ไอ้ตำลึงอ่ะ
ลุงกรไม่เอายอดหน่อยเหรอ
พอแล้ว
เดี๋ยวขอ
แค่นี้ก็แย่แล้วนะผมว่ามันมีปัญหาแล้วเนี่ย มันจะไม่อร่อยก็รอบนี้เลยเนี่ย
อย่าใส่หลายมันสิหยาหยา
นั่นแหละ ปั่นไหม เครื่องปั่นมีปะ
เอาแล้วแต่สิเฮ็ดกินไปลุงก่อน
ปั่นแล้วก็ใส่
บ่เว้าน้ำดอกกับลุงก่อนว่าเราปวดหัว
เข้าไปใน อ้าว นี่เครื่องปั่นคุณก็ใช้
มังกร
กะเดียวเลยอะ
มังกรพอยัง มังกรอิ่มไหมเนี่ย
ผมผมผมไม่เอาผมไม่เอาก้างจริง
หืม อิ่มไหมเนี่ย
ยอดเลยเหรอ
แค่ยอดนี่ก็
ยอดอะไรยอดอะไร
โอ้ทุกคนดู
ไม่รู้ว่าอะไร
ด้วย
บึ้มบึ้มเลยผมตัวนี้
เป็นอะไรมันจะทอดได้หรือเปล่าไม่รู้
ดอกยอดมะรุมครับผม
เอาถุงนี่
อีทำมาเลย
ไข่มันหมดแล้ว
แตงแบ่งเอาไปดิ
ไข่หมดแล้ว
พอแล้ว
นี่ของผมมีอยู่
ไข่เหลืออยู่ใบเหลืออยู่สามใบ
พอแล้วไป
มันเยอะแล้ว
สี่ใบเองเอาเอาสี่ใบเป็นของเรา
เท่เท่
เออ
สามใบให้เขาก็แล้วกันวะ น้ำส้มไข่วุ้น
กินเลย
จริงเหรอวะ
นี่ดูของผม วันนี้ได้ผักลวกแล้วผมทุกคน
เดี๋ยว อร่อยเว้ยน้ำส้มมันอร่อยเว้ย
เอาไปแกงซดน้ำอร่อยมากเลยเนี่ย
นี่แหละเราจะได้ไข่ใส่ผัก
เป็นน้ำปลาร้า
ทำให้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  ทำให้
อะไร
จิตใจอ่ะก็เป็นอย่างนี้แหละ ไอ้ไอ้ผักอันเนี้ย
เก็บยอดมันไปแต้มยอดมันเยอะ
ใส่
ทำให้รักแล้วก็จากไป
แล้ว
ไม่อยากไปได้ไงล่อเด็ดทั้งหมดเลย คุณแกก็เยอะอยู่เลย ผักแล้วไอ้คน
อันนี้อันเล็กเนี่ยเอา
เฮ้ยอ่อนดีนะเนี่ยนี่แหละจิ้มน้ำพริก จิ้มเลยเออ
ลูกจิ้มเลยเหรอ ไม่ต้องปอกเปลือก
บอบอ
ผมไอ้ตาคนนั้นมาเก็บผมมาแล้วเอาไปทำอะไรโอ้ไปแกงส้มได้ทุกอย่างเลยโอ้
ป้าชอบแกงส้มลูกฝักเท่านี้มันเหมือนถั่ว
เล็กๆเหรอ
มันเลี่ยงเลยแบบ ไข่มันจะมันเลย
ไม่พอ ใส่ผักมาเลยนี่เก็บผักมันเยอะไปมันเลยทำให้ไข่มันไม่พอมันจะไม่มันแล้ว
ให้ทุกคนดูก่อน
เดี๋ยวลองเลย
นี่ผมทุกคนดูว้าวยอด ไม่แกงแล้วไม่ได้แกงผมไปต้ม ผมเอาไปลวกจิ้มกับน้ำพริกกับผมทุกคน
อ้าว ที่แค่ออกแค่นี้มันจะไปอร่อยได้ไงเรา
ฝากกดไลค์กดแชร์กดตามผมด้วยผม
โอ้ย
สวัสดีครับผม
ออกค่อยๆนะค่อยๆนะ
ดู
ออกแรงจุ๊บๆๆเลยนะ
เดี๋ยวผมก็จะเก็บเอาไปทิ้ง กว่า
แม็กกี้
ลูกกรเอาทอดกับไข่เจียวหอมๆอีกแล้วนี่
โอ้โห
แซ่บเลยใช่ไหมลุงกร
ไม่มีอะไรที่อร่อยเท่ามันแล้วตอนนี้
ต้องกระทะพอ
ไปซื้อข้าวเหนียวปุ๊บนู่นเที่ยงคืน
เอาแต่แต่ลิ้นดูก่อน
โมตดูเน็ตเอ้ยไม่ไม่เอาผมไม่กินของดิบ
เค็มยัง ฮะ
ผมไม่กินของดิบ ผักมันไม่มีรสชาติที่ทำให้ ที่เราไม่อยากกินเลยเฉยๆมันๆครับ
มันมันใช่ไหมลุงกร
อืมมันมัน เฮ้ยทำไงวะเนี่ย
หมูกรอบๆอีกแล้วหอม โอ้ใครได้เป็นแฟนเนาะ
อืม
ดีมากเลยเนี่ย
อดตาย
<laughs>
ไม่เชื่อหรอกอดตาย
อดตาย
ถ้าอดถ้าอดตายคนที่บ้านอดตายนานแล้ว
อืม เป็นขนาดอะโหผมบอกโทรไปกินข้าวยังยังไม่ได้กินเลยโอ้ยไอ้กินข้าวยังกินข้าวบ้างนะเดี๋ยวจะผอมนะเออ เป็นไงอ่ะ เมียผมอ้วนที่ไหนเล่าไม่มี
ดีแล้ว โอ้หอมมังกรเนาะ
ผมชอบคนอย่างนี้หุ่นนี้อยู่แล้ว
มังกรหอมเนาะ
ถ้าไม่ชอบจะหาใครที่ไหนได้วะ มันไม่มีหาได้แล้ว
<laughs> ธรรมดา แฟนเราเราก็ต้องรักแฟน
เออก็ต้องชอบแล้ว
เนี่ยมาจนขนาดไม่รู้ไปหาไหนอีก
อืม
เลยจะบรรจุอยู่แล้ว
จะไปเหมือนเมียคนอื่นเขาได้ที่ไหนอ่ะ
โอ้หอมมังกร
หอมไหมอ่ะ
หอม
อืม เปล่าอันนี้ไปอันนี้มาจอดไว้ไง จอดแล้วถึงเวลาจอดแล้วน้ำก็อาบแล้วเดี๋ยวจะอาบอีกรอบ ใครไม่อาบผมจะอาบแล้ว
ครับป๋า
พี่อู๊ดอาบยังไง
ยังครับป๋า
จะอาบปะล่ะ
วันนี้น่าจะไม่อาบ
พอละถ้วยไม่ต้องใส่ใส่ถุงเลยจบ
โอ้ หอม ลุงกรไม่ใส่กินสักหน่อยเหรอ
ใส่แล้ว
ไม่ชิมสักหน่อยเหรอ
โอ้มันกิน มัน
นึกว่าลุงกรจะกินข้าวเลย
มันกินได้อยู่แล้ว
นึกว่าจะกินข้าวเลยตอนแรก
ไม่มีแล้วตังค์ก็หมดแล้วพรุ่งนี้จะไปซื้อ
ชิม ชิมให้ เอฟ ซี ดูหน่อยเร็ว
ฮอทดอกก็ไม่ได้แล้ว
ชิมให้ เอฟ ซี ดูหน่อย
ต้องหยิบเลยนะ
ครับ <laughs> ลองร้อน
เสือยั่งเราไปอยู่เด้อลูกกระสุนปืนใหญ่
เป็นไง
ไม่เห็นบอกเขาแจกเสื้อแดง
อร่อยไหม
หืม
นะ ไอ้ที่กุ้งสอกอนบอกอ่ะ
ได้ไหมลุงก่อน
เอาอะไรมันแลกก็ไม่ยอมลองชิมลองชิมคุณต้องลองชิมด้วย
ไอ้เหี้ย ไม่ต้องรถกูก็รู้เลยแม่งใส่เสื้อ
ไม่เดี๋ยวผมจะไปทำบ้าง
นายจะทำอ่ะแต่คุณต้องลองชิมไงคุณจะได้รู้
มาอย่างกับล่อเป้า
อืมไม่เป็นไร
ไง อืม
ช่างใหญ่มาชิมหน่อยแล้วใส่มะรุมเนี่ย
เออมา
เหมือนตาคนนั้นไง
เฮ้ยเองเอาอยากกินแล้วเร็ว
มา
ที่ออกข่าวไทยอ่ะตอนแรกที่เขาบอกว่าเขาอยู่
เก้ง
ชิมหน่อย
สงครามโลกครั้งที่สองอ่ะข่าวไทยของเราอ่ะ
แป๊บนึงให้ช่างเก้งชิมหน่อยก่อน
แต่เก้งกินให้หน่อย
ที่เขาบอกว่ามีเสื้ออะไรอ่ะ
ยอดมะรุมแล้วเนี่ย
เอาหยิบหยิบเลยหยิบได้แล้วก็ตักเลย
เฮ้ยไม่ใช่ยอดดอกมัน
อืมอร่อยเชื่อผมดิแล้วจะบอกว่าระวังมันร้อนแค่นั้นเอง ผมทำไม่ไม่เค็ม
ไม่เค็มดิตอนนี้มันร้อน
ระวังปาก อร่อยอะดิอืมอืม
มึงนะมึงวะ
อื
โอเค
ม ได้ไหมได้ไหม
ได้ไหม
ไปเป็นเมียได้ป่ะเนี่ย
โอ้ยกินให้กินเสียบๆเลยเหรอ
อืมอ่าอันนี้ด้วยนี่ด้วยนี่ด้วยนี่ด้วยสำเร็จแล้วผมได้แล้ว แล้วคุณต้องกินให้หมดนะผมวางให้ลง
ได้ปะดอกมันนั่นเนี่ย
แล้วก็ให้เขาล้างให้ด้วย
อร่อยเอ้ยเขาลวกปาก
มันแสบอยู่แล้วพักพักใส่ไข่นั่นพักแห้งๆนั่น
ทั้งตำลึง
เป็นไง
ไม่รู้
มันแล้วแต่คนมัก
ไม่รู้เขาไม่ได้ใส่เค็มเราไม่ใส่เค็ม
อ๋อครับ
เราใส่รสชาติพอดีพอดี
อืม
อ้าวแล้วทิ้งเลยเหรอ ไหนอ่ะโอ้โห
โอเคผมทวนฝากกดไลค์กดแชร์กดตาม
กินยังไงเนี่ยกิน
พวกเรากันด้วยผมทวนขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามากด
จาง กินยังไม่รู้รสเลยเนี่ย
ไลค์กดตาม
จาง
เออมัน
จืด
ผมมากๆผมทวนขอบคุณ
จางอะมัน
ขอบใจผมทวน
มันจืดมันสิได้ไหม
ที่ตื่นที่ไหนอ่ะ